ที่บ้านก็เป็นบ้านเราก็ไม่ได้มีเงินมีอะไรเราก็ทำงานทำมาหากินกันปกติก็ต้องช่วยคุณแม่ตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม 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 อืม
ทำงานแล้วก็คุณแม่ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกตลอดเวลาในขณะเดียวกันที่บ้านเราก็ไม่มีตังค์
อือหือ
support ในด้านนี้นะคือวันวันหนึ่งต้องใช้ไปกับการใช้ชีวิตแล้วก็มีหลายๆคนในบ้านมีอาม่ามีหนูมีน้องสาวก็มีคุณแม่คือคุณแม่หาคนเดียวเพื่อ
อืม
อือหือ
ที่จะเลี้ยงทั้งบ้านเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีเงินเหลือที่จะไป
อืม
support ในความต้องการที่นอกเหนือจากการเรียน
ครับ
ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราจะต้องทำแค่นั้นเอง อยากลองประกวดนางงามดูสักครั้งการที่เราได้แต่งชุดไทยแบบเวอร์วังอ่ะมันห่างไกลจากตัวเรามาก
อืม อืม อืม
สำหรับคนที่เป็นแบบสายประกวดหรือว่าหน้าสวยๆอยู่แล้วก็อาจจะมีการแบบไปเดินทางสายนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่เราจีนไงเรา
อืม
อือหือ
หมวยอ่ะ
อืม
สายหมวย
แม่ก็คือแม่พูดเลยว่าแบบว่า อย่าไปประกวดมันเปลืองตังค์เปล่าๆ
ดับฝัน
ประมาณว่า
ดับฝันลูกมากเลย
ประกวดไปก็ไม่ได้หรอกลูก
คือใช่มันไม่มีทางเราก็รู้ตัวแต่เราก็บอกแม่ไปว่าหนูแบบหนูอยากลองสักครั้งหนึ่งคือหนูอยากใส่ชุดไทยแบบเต็มๆแบบที่ทุกคนเขาใส่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแม่ก็พูดจริงๆเลยว่าคือมันเสียตังค์เปล่าจริงๆเพราะว่าหนึ่งเราหมวยด้วยสองเราไม่ได้สวยนะแล้วก็อ้วนด้วย
เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม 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 อืม
จริงก็เริ่มลองตั้งแต่ม.ต้นแล้ว
อืม
ก็บอกแม่ว่าอยากจะไปลองประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็
อืม
บอกว่าเวลาไปแข่งอ่ะมันควรจะต้องมีมันต้องมีของไม่ใช่อยู่ไปแล้วก็เหมือนไปตายเอาดาบหน้ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับ
อือหือ
อืม
การไป
อืม
แม่ก็เลยส่งให้ไปเรียนร้องเพลง
ว้าว
เฮ้ยก็ตอนแรกนี่ก็ถือว่าแม่ลงทุนนะ
สนับสนุนอยู่
แม่รู้ไงว่าสวยไม่ได้ไง
ไอตอนที่
ไปทางสวยไม่น่ารอด
สวยแบบ
ไปทางสวยไม่น่ารอด
ขอตังค์ซื้อชุดนพมาศไม่เอาลูกเปลืองตังค์แต่บอกว่าเป็นนักร้องโอเค
ใช่ใช่ ตอนนั้นแม่จะชอบฟังพี่ตู่นันทิดา
อ๋อนาฬิกาแก้ตัว
ใช
อืม
สาย่อืม
เพราะว่าเขาก็ให้เราฟังพี่ตู่นันทิดาแล้วเราก็ร้องพี่ตู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะรู้สึกว่า
อืม
เพราะว่าเสียงเราเป็นผู้หญิงเสียงใหญ่
อื
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ15
ม
ปีที่แล้วอย่างเงี้ยน้ำประกวดอะที่ไหนน้ำไม่เคยได้เลยเพราะน้ำรู้ว่าทุกคนก็จะมีเส้นเหมือนคนเราตัดสินคนสวยว่าคนสวยต้องประมาณนี้
อืม
อืม
คนร้องเพลงเพราะเขาก็จะมีเสียงว่าคนที่ร้องเพลงเพราะคือคนที่เสียงใส
เสียงใสเสียงสูง
เสียงสูงเสียงแบบกังวานเป็นเหมือนระฆังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามาสวัสดีค่ะ เขาก็จะแบบ
ไม่แล้วมันมีผลกับความน้อยใจหรือแบบคือเรารู้แหละไปประกวดมันอาจจะไม่ชนะแน่นอนอยู่แล้วเพราะอย่างที่น้ำบอกว่าเฮ้ยพอไปประกวดมันก็จะมีเสียงที่แบบคนสวยก็ต้องเสียงนี้ประกวดต้องเสียงสูงเสียงใสแล้วเรายังทู่ซีไปประกวดอยู่ทั้งที่รู้ว่าเราไม่ได้เนี่ยนะ
ใช่ ก็ไปแล้วก็จะไปกินเอาพวกเวทีเล็กๆเอา
อ๋อ
พวกเวทีต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในเมืองเนี่ยเหมือนแบบพอคนเนี้ยไปลงด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้
อืม
เราเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
เราเรียนธรรมศาสตร์แถวรังสิตนี่
เรียนธรรมศาสตร์
โอ้ผับเยอะโอ้ผับ
โหแรงเลยนะ
เยอะแต่มัน
เยอะ
แรงเลยนะ
จะมีร้านที่มันใกล้มหาลัยที่สุดแล้วทุกคนก็จะแบบไปที่นั่นอะไรเงี้ยพอเราไปแล้วเราเห็นนักร้องที่ร้านอ่ะ
อืม
เขาร้องแบบว่า เขาเหมือนพระเจ้าในนั้นอ่ะเขาสั่งทุกคนได้แล้วเขาก็แบบทุกคนลุกทุกคนเอาไปด้วยกันร้องไปด้วยกันแล้ววันนั้นเรารู้สึกว่าวันนั้นที่เขาเหมือนแบบชี้มาแล้วก็ร้องมาด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนเราเห็นภาพตัวเองอยู่บนนั้น
อือหือ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือที่ของเรา มันไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียวมันคือความเป็นผู้นำมันคือ ทุกๆอย่างภาพวันนั้นที่น้ำเห็นที่พี่เขาร้องในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็เลยตัดสินใจ ไปขอเขาออดิชั่นที่ร้าน
ก็คือภาพวันนั้นแล้วเดิน
เดินเข้าไปเลย
ใช่ก็มีคนที่แบบพี่ที่รู้จักคือมันเป็นที่ที่เด็กมหาลัยไปแล้วเด็กที่ร้องเพลงเนี่ยก็จะเป็นเด็กมหาลัยเหมือนกัน
แล้วเราทำอะไรอยู่ในนั้นที่ร้านหรือเปล่าเราไปเที่ยวเฉยๆ
อือหือ
ไปเที่ยวเพื่อนพาไปเที่ยว
ปกติ แล้วก็เราไปเดินไปขอเขาออดิชั่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แต่มันคนละวันกันแล้วก็บอกเขาไปว่าเราอยากจะมาออดิชั่นเขาก็โอเคให้มาวันนี้วันนี้ให้เตรียมมากี่เพลง3 เพลงอะไรเงี้ยวันนั้นน้องก็บอกเพื่อนทั้งหมดที่เรามีว่าจะไปออ
อ่า อืม อืมอืม อืม
เพื่อนนั่งสามโต๊ะยาวๆป๊า
อืม
บ
เอาแก๊งเพื่อนได้ไม่ได้ไม่รู้แต่
ร้องอะไรไปเพื่อน
มีเพื่อนมาเออ อย่างน้อยมีคนช่วยละเออ
ใช่เจ้าของร้านรู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้มัน entertain เก่ง
อ่า
ไม่รู้ซะแล้วทั้งหมดเนี่ยเพื่อนกู
หน้าตาโห
นะคะแต่ที่ร้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ปั้นศิลปินค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่างพี่อะตอมธนการ
อ๋อเหรอ
อือหือ
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่เคยได้ยินข่าวอยู่
ใช่มีพี่วงมีนอยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วก็อีกหลายๆคนที่แบบว่าบางทีน้ำไม่ทันเขาอะไรเงี้ยอย่างพี่อะตอมอย่างเงี้ยพี่อะตอมออกนะ
อืม
<laughs> น้ำ
อ๋อ
ได้ร้องที่ร้านพอดีเลยโชค
โชคดีที่เขาไปได้ดี
อือหือ
เราก็เลยมีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นที่จะเป็นแบบนักร้องที่เป็นนักร้องจริงจริงจังๆในขั้น่แรกก็คือการไปร้องตามร้านอาหาร
ใช่ ใช ใช่
อ่า
แล้วพอเราร้องแล้วมันตอนนั้นก็ยังโกหกแม่
อืม
ร้อง6 โมงแม่
อืม
เฮ้ย6 โมงนี่ร้านจิ้มจุ่มหรือเปล่า
เอาจริงๆ
ใช่
แม่บอก
คิดว่าแม่รู้ป่ะ
แม่ตอนแรกยังแบบมีอะไรให้เขาให้เองร้อง6 โมงด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักนึงเราก็เริ่มไถขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
เอออ่า
อือหือ
ถ้าแม่ถามรอบต่อไปก็ทุ่มหนึ่งแม่
อืม อืม
รอบต่อไปก็2 ทุ่มแม่
อือหือ
รอบต่อไปก็2 ทุ่ม3 ทุ่มหนูก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือโกหกเขาไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็มารู้ว่าเรา
อื ม
ร้องจริงๆไปร้อง3 ทุ่มครึ่งเราร้อง2
อืม
เบรกเลย
อืม
เลิกเที่ยงคืนครึ่ง แล้วแม่ก็บอกว่าพอเราเป็นศิลปินแล้วทุกวันนี้เขาก็บอกว่าเวลาเขาไปที่ร้านอ่ะ เขารับไม่ได้เวลาเขาเห็นเด็กร้องเพลงอยู่เขาจะร้องไห้เขารู้สึกว่าเขาปล่อยให้ลูกมาทำอะไรแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาต้องมาร้องอย่างนี้ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหนูก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแม่หนูโอเค
ทำไมอ่ะ อืม อืม อืมอืม อ่าฮะ <laughs>
รู้สึกว่าที่ร้านมันก็เป็นครอบครัวทุกคนเราก็รู้จักเขากันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่า
อือฮึ
คืออยากหาเงินตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแหละเราก็รู้สึกว่าที่เราไปร้องในอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือเราได้เงินเราก็ไม่ต้องแบบเดือดร้อนแม่ณตอนนั้นก็คือเวลาเรียนเราก็ยังกู้เรียนอยู่เลยอะ เราก็ห่วงแม่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราก็เริ่มขึ้นมหาลัยแล้วน้องเราก็ม.6 แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอายุมันใกล้กันเพราะฉะนั้นแม่จะต้องใช้เงินเยอะมากสำหรับส่งสองคนแล้วก็เลย ไปคุยกับพี่เจ้าของร้านบอกว่า วันไหนที่หนูไม่ได้ร้องหนูขอไปเสิร์ฟได้ไหม
อือฮึ
เพราะว่ายังไงก็กลางคืนหนูไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จับมือเขาก็มองหน้าหนูว่า เดือดร้อนหรอ
<laughs>
เขาก็เลยบอกเขาไปตรงๆว่า
เออ
ไม่หรอกก็มันก็กลางคืนไม่รู้จะไปไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเรามาทำมันก็ได้เงินด้วยเราก็ไม่ได้เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เพิ่มวันให้เรา
อืม อืม <laughs>
ขาใหญ่
อืม
ไม่ได้เรียกว่ามันก็ใหญ่ใหญ่นิดนึงอะแต่ว่าด้วยลักษณะโครงสร้างตัวน้ำเนี่ยเป็นคนตัวยาวเพราะว่าเกิดจากความแบบขี้เกียจสันหลังยาว
อืม อืม อ่านอนมาแต่เด็ก
นอนพลิกไปพลิกมาวันไม่ทำอะไร
แย่มากเลย
ไม่ใช่เป็นคนตัวยาวมันเลยทำให้ช่วงขาดูสั้นแล้วก็จะเป็นแบบ
อืม
เหมือนตูดเตี้ยขาทุกอย่างมันเลยแบบ
ไปกองกันด้านล่าง
ใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าช่วงตัวยาวปั๊บแล้วเอ๊ะทำไมข้างช่วงล่างดูแบบตันๆจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 
มันก็เลยอาจจะไปเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าใส่ชุดอะไรมันอาจจะดูแบบ
ใช่แล้วเวลาแฟนคลับถ่ายรูปเนี่ยคือไม่ได้แบบคือทุกคนที่ไปดูเนี่ยปกติพี่ก็จะเห็นว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจะมีเวทีมันจะ
อืม อืม อืม
step สูงขึ้นมาจากคนดูปกติอยู่แล้วถ้าสูงไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าสูงมาก
ครับ
ถ่ายช้อนขึ้นไปเนี่ยอ้าว
เชฟปะตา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 อ่าอืม
ใช่มันจะอ้อนิดนึงเลยทุกครั้งเลยอะ เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องคบกับผู้ชายเท่านั้น
อืม อ่าฮะ
หรือว่าอะไรเท่านั้นมันรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของความเข้ากันมันเป็นความสัมพันธ์เป็นความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันแล้วถ้าเราสองคนสามารถ support ทุกอย่างด้วยกันได้ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนนะไม่มีปัญหาคำว่าความรักเนี่ยมัน ความรักมันคือเรื่องของคนสองคน แต่เราดันไปกำหนดมันเองว่าแบบผู้ชายผู้หญิงคือมันเป็นเรื่องที่มันกำหนดมาจากวิทยาศาสตร์มากกว่า การมันต้องมีการสืบพันธุ์ มันต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อที่จะเกิดมาเป็นแบบต่อไปต่อไปเป็นรุ่นต่อๆไปเรื่อยๆแต่ณปัจจุบันเนี้ย โลกมันไม่ได้มีแค่เกิดมาแล้วเพื่อสืบพันธุ์
อืม
มันคือเราเกิดมาใช้ชีวิตเราเกิดมาอยู่กับใครสักคนนึงแล้วเราเจอความพอดีที่ ไปตรงนั้นได้แล้ววิทยาการต่างๆที่โลกใบนี้มันมีมันไม่จำเป็นที่จะต้องเฉพาะแค่ผู้หญิงกับผู้ชายแล้ว คือถ้าสมมติมันน้ำอยากมีลูกแล้วแฟนน้ำเป็นผู้หญิงมันไม่ใช่ปัญหาละ ปัญหาตรงนั้นมันหมดไปละเพราะฉะนั้นคำว่าความรักของน้ำจริงๆมันก็คือคนสองคนแค่นั้นเอง